หน่อยณิชาเปิดศึกแม่ผัวลูกสะใภ้ผลรับบทคนกลาง ละครใหม่เอี่ยมช่องสามสะใภ้สายสตรองผลงานของผู้จัดคิงสมจริงแห่งค่าย Good Feeling จำกัด เตรียมลงจอให้ชมกันแล้วในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกหก นี้ กับการเปิดศึกระหว่าง ภาวินีลูกสะใภ้ยุค ห้าจุดศูนย์ แซบไม่กลัวใครรับบทโดยนิชาณัฐนิชา ดังวัฒนาวณิชและมาดามนวลแม่ผัวสายฟาดได้สมมงที่สุดจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตัวแม่หน่อยบุษกรวงโพพันธ์ส่วนคนกลางที่ต้องกุมขมับรับมือเมียและแม่ก็คือหนุ่มพลนวัฒน์ผู้พันทัศศรีที่รับบทเป็นนพนัยลูกชายสุดที่รักของมาดามนวลโดยหนุ่มบุษกรเผยว่าพี่คิงผู้จัดบอกว่าเรื่องนี้ comedy สนุกสนุกพอมาเล่นจริงรอบตัวคือ comedy หมดเลยแต่ตัวมาดามนวลดราม่าอยู่คนเดียวพูดบทยาวมากความร้ายคือยืนหนึ่งลูกสาวทำอะไรไม่ได้ดั่งใจก็ด่าก็ตบลูกสะใภ้ก็แสบสู้ไม่ถอยแถมยังเสริมทัพกับพ่อเขาที่แสดงโดยพี่อ่ำอีกเบื้องหลังการทำงานก็สนุกสนานเฮฮามากอยากให้ทุกคนดูความทันเกมของลูกสะใภ้กับแม่ผัวคู่นี้ละครส่วนใหญ่แล้วนางเอกจะยอมคนแต่ว่าเรื่องนี้สนุกตรงที่ลูกสะใภ้กับแม่ผัวไม่ยอมกันแพ้ชนะสลับกันไปในเมื่อลูกสะใภ้ไม่ธรรมดาแม่ผัวก็อย่ายอมค่ะยังไงก็ฝากด้วยกับสะใภ้สายสตรองละคร comedy ยืนหนึ่งด้วยนะคะหัวเราะขณะที่พระนางของเรื่องสาวนิชาณัฐนิชาเล่าว่าตัวละครภาวินีเป็นนักสู้เขาไม่ได้แบบว่าเถียงฉอดๆหรือว่าไม่ฟังอะไรเลยคือรู้ว่ากำลังทำเพื่ออะไรอยู่เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือหลานและก็อยากสืบหาการตายของพี่สาวเราด้วยที่ผ่านมาพี่เราโดนคนในบ้านมาดามนวลทำอะไรบ้างในช่วงที่เราไม่ได้อยู่และป้องกันให้หลานเราปลอดภัยจากครอบครัวนี้เพราะครอบครัวนี้ไม่ธรรมดาทั้งบ้านโดยเฉพาะมาดามนวลระดับความร้ายหนูให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าเขาร้ายที่แก่น mindset ของเขาเลยเขาไม่ได้แค่แกล้งคนแต่ mindset เขามันมีความบิดเบี้ยวจริงๆบ้านหลังนี้ต้องสั่งสอนเยอะนิดนึงและอยากให้ทุกคนติดตามวีรกรรมแสบๆความเล่นใหญ่ของภาวินีมีเยอะมากในเรื่องนี้เพราะครอบครัวนี้ทำอะไรเล็กๆไปไม่ค่อยรู้สึกเราก็ต้องตอบกลับไปให้ถึงแก่นไปดูว่าเราจะแก้แต่ละเกมกันยังไงในสะใภ้สายสตรองส่วนหนุ่มพลนวัฒน์เผยว่าเรื่องนี้ทุกคนจะได้เห็นแม่ผัวกับลูกสะใภ้ตีกันในรูปแบบที่ต่างคนต่างหาจุดอ่อนของอีกฝ่ายและนำจุดอ่อนนั้นมาเล่นเกมกันอย่างมีชั้นเชิงส่วนคนกลางอย่างผมก็จะรับรู้เรื่องราวผ่านการโทรมาฟ้องไม่ค่อยได้อยู่ในเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ปะทะกันเท่าไหร่แต่เราก็จะหาทางประนีประนอมไม่ปะทะและพยายามหาทางออกที่ดีที่สุดเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายดีต่อกันและอยู่ร่วมกันให้ได้ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับสะใภ้สายสตรองสนุกฮาครบรสแน่นอนขอขอบคุณภาพหน่อยบุษกรพลนวัฒน์นิชาณัฐนิชาภาพและแหล่งข้อมูลข่าวทีมงานที่นี่ ดอท คอม ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ